เราอยากจะรู้ระดับบ้านเนาะว่า มันต้องสูงจากนี่เท่าไหร่อะไรยังไงเราก็คุยกันง่ายๆเนาะอย่างตรงเนี้ยการถมดินตรงเนี้ยคือเราคุยกับผู้รับเหมาถมดินว่าตรงเนี้ยถมไว้ห้าสิบเซนคือประมาณเส้นนี้นะครับแต่บ้านเนี่ยมันจะขึ้นไปจากนี่ห้าสิบเซน นะครับเราไม่มีตลับเมตรทำไงดีอะแต่เรามีตลับเมตรปุ๊บเราดึงได้เลยว่ามันขึ้นมาเท่าไหร่แต่พอเราไม่มีตลับเมตรเนี่ยตรงนี้ง่ายๆเลยเนาะ อิฐบล็อกเนี่ยครับความกว้างเขาจะอยู่ที่ยี่สิบเซน นะครับแล้วตรงนี้สี่สิบเซนเรารู้เลยถ้างั้นตรงนี้ตรงนี้มายี่สิบตรงนี้ตรงนี้มาสี่สิบฉะนั้นบ้านเราขึ้นมาจากตรงเส้นแดงเนี่ยประมาณห้าสิบเซนก็คือหนึ่ง สอง สองก้อนครึ่งก็จะประมาณนี้ประมาณตรงนี้เลย เวลาเราชี้กันหน้างานเราจะรู้แล้วอ๋อเดี๋ยวบ้านผมน่าจะสูงจากตรงนี้มา ประมาณนี้เลยเวลาปลูกกระเบื้องหรือทำอะไรเสร็จทำโครงสร้างเสร็จประมาณนี้ นะครับมันก็ยังมีตัว ชี้วัดตัวอื่นอีกเยอะแยะเลยเช่นมีกระเบื้องหน้างานกระเบื้องหน้างานนี้อาจจะ advance นิดนึงเราอาจจะต้องรู้ไซส์กระเบื้อง นะครับหรือไม้อัดไม้อัดเมตรยี่สิบคูณสองเมตรสี่สิบอะไรเงี้ยเอามาเทียบได้เลยลองวัดลองทาบดูเราก็จะรู้ง่ายๆแล้วว่าเออมันประมาณไหนอาจจะไม่เป๊ะแต่ทำให้เราสามารถจะจินตนาการได้ว่าขั้นตอนต่อไปหรือสิ่งที่ได้รับมันจะเป็นยังไงนะครับก็ถือเป็นอีกเรื่องหนึ่งเอามาเล่าให้ฟังแล้วกันนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ